เหตุการณ์กีฬาที่ไม่ควรพลาด วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า กำลังเป็นที่สนใจของแฟนๆกีฬาทั่วประเทศไทย ทีมชาติไทย สาว U สิบหก ที่มีฟอร์มร้อนแรงกำลังพร้อมเข้าสู่รอบต่อไปกับการต่อสู้กับทีมชาติไต้หวัน ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นในเมืองอัมมาประเทศจอร์แดน แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่หลายอย่าง ทีมไทยที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในรอบแรก ก็ได้รับการต้อนรับด้วยความตื่นเต้นมาก จากแฟนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศทีมไทยได้เปิดสนามด้วยการชนะออสเตรเลีย สามถึงศูนย์ เซต และต่อด้วยการชนะอินเดีย สามถึงศูนย์ เซตอีกด้วยทำให้ทีมไทยเป็นทีมที่นำกลุ่มดีอย่างสวยงาม แต่ที่นี้มีเรื่องที่ควรให้ความสนใจอีกคือการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนี้มีการตัดสินเป็นรอบเดียวเท่านั้น ซึ่งทำให้ทุกทีมต้องมีการต่อสู้แบบเต็มที่ในแต่ละนัดการเข้าสู่รอบต่อไปจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวทีมไทยจะต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเข้าสู่รอบต่อไปและสู้เพื่อชนะแชมป์เอเชียนี้ ตารางการแข่งขันวันนี้ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองอัมมาประเทศจอร์แดน สิบเจ็ดนาฬิกากาตาร์พบเกาหลีใต้ สิบเจ็ดนาฬิกาออสเตรเลียพบอินเดีย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจีนพบคาซัคสถาน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบไต้หวัน ยี่สิบสองนาฬิกาจอร์แดนพบอุซเบกิสถาน ยี่สิบสองนาฬิกาญี่ปุ่นพบอิหร่าน และนี่คือผลลัพธ์ล่าสุดของการแข่งขันวันนี้ ไต้หวัน สามถึงศูนย์ ออสเตรเลีย ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ไทย สามถึงศูนย์ อินเดีย ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้า สิบ อย่าพลาดการติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่จะถ่ายทอดสดให้เห็นได้ผ่านทาง YouTube Asian Volleyball Confederation คลิกที่นี่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash watch question mark v เท่ากับ จี วี พี ดับเบิลยู แปด หก ไอ เจ็ด จี คิว มาเชียร์และร่วมลุ้นทีมชาติไทยสาว U สิบหก ที่มีฟอร์มร้อนแรงนี้ที่จะพยายามเข้าสู่รอบต่อไปและชนะแชมป์เอเชีย คุณคิดว่าทีมไทยจะมีโอกาสได้ชนะไต้หวันในนัดนี้ไหม มาทักทายและแบกเสียงให้กับทีมชาติไทยด้วยกัน